สวัสดีฮะทุกคนอยู่กับผมถูไถ ไบเกอร์ ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับ ที่เราจะนำน้องชบาเนี่ยไปแต่งกันคลิปนี้นะผมจะแต่งทุกอย่างทั้งหมดที่เราจะใช้ที่เราจะใส่ไปในรถติดไปในรถทั้งหมดนะครับให้ชมกัน แล้วก็จะบอกพิกัดด้วยนะครับว่าไปแต่งที่ไหนทำอะไรยังไงบ้างนะครับผมคิดว่าเรื่องเครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ยผมน่าจะไม่ทำไม่ยุ่งเลยนะครับแค่เดิมๆมันก็วิ่งดีวิ่งแรงอยู่แล้วนะครับและสิ่งที่ผมจะนำรถไปติดตั้งนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็อย่างแรกเลย Crash Bar นะครับมีแน่นอนเพื่อติดไฟเพื่อป้องกันการล้ม แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมี rack แล้วก็ปี๊บนะครับที่เราต้องใส่อยู่แล้ว rack ข้างจะมีไหมอันนี้เดี๋ยวลุ้นอีกทีหนึ่งส่วนปี๊บหรือกล่องหรืออะไรต่างๆนะครับจะใช้แบรนด์ไหนอะไรก็เดี๋ยวมาตามชมกันเรื่อยๆในคลิปนี้นะครับแต่อย่างแรกนะครับที่มาแล้วก็คือชิวหน้านะอยู่ในบ้านนะครับนู่นครับ ตรงหมวกนู่นเลย นั่นนะครับกล่องนั้นแหละ แต่ว่าวันนี้ผมจะต้องเอาไปติด Crash Bar ก่อน Xadv เนี่ยผมจะใช้ของ SRC ซึ่งเดี๋ยวผมจะขี่ไปชลบุรีนะวันนี้เราจะไปติดตั้งกันถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มลุยกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารถผมแต่งออกมาแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เรามาถึงที่ SRC Thailand นะครับเป็น เรียกว่าโรงงานเลยนะจะบอกว่าโรงงานใหญ่มากที่นี่เขาทำแบบหลายรุ่นนะยิ่ง BM Honda Yamaha ที่นี่ทำหมดเลยนะส่วนผมวันนี้มาติดอะไรบ้างเนี่ยมาดูกันนะครับ เข้าไปดูด้านใน เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาติดใน ห้องทำงานเขาเลยนะ นี่ ตอนนี้เราจอดรออุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับมาแล้วเริ่มมาแล้ว อ๋ออันนี้การ์ดไฟหน้า ผมว่าใส่ไปด้วยเลยก็เท่นะผมเอาเป็น Crash Bar แบบตัวเต็มเลยนะขึ้นมาตรงเนี้ยเพราะว่าผมเห็นเสี่ยรีวิวแล้วใส่ดีกว่านะครับตอนแรกก็จะเอาครึ่งท่อนนะฮะแต่ว่าใส่ตัวเต็มดวงมันจะได้ใส่ไฟได้หลายดวงนะครับแผนไว้ว่าจะใส่ไฟแค่2คู่มี Future Eye แล้วก็ของพี่ชิว P84 เดี๋ยวไปทำไฟกันหลังจากนี้ต่อเอาเกี่ยวกับ อุปกรณ์ป้องกันรถก่อนนะครับก็คือ Crash Bar มี rack ท้ายด้วยนะหลักๆเลยก็จะมี Crash Bar การ์ดไฟหน้าแล้วก็การ์ดหม้อน้ำแล้วก็รวมถึงตัวตีนเป็ดด้วยนะครับเพราะว่าตอนเอียงรถมาขาตั้งเดี่ยวมันค่อนข้างแบบลาดชันหน่อยนะครับ เบามากครับตอนแรกนึกว่าหนักนะเนี่ย เบาเลย อันนี้เป็นสแตนเลสใช่ไหมครับพี่ตัวนี้สแตนเลสใช่ไหมโอเค อันนี้เป็นเหล็กถ้าเหล็กจะหนักกว่ารู้เรื่องเลยการว่าน้ำอะไรพวกนี้เป็นสแตนเลสหมดเลย
สแตนเลสครับผม
อ๋อโอเคครับ
นี่ชุด
อ๋อเป็นชุดเขานะครับ
จะเป็นชุดของ
สวยสวยมีตีนเป็ดด้วยนะครับ ชุดน็อตทั้งหมดเลยเนาะ เรียบร้อยนะครับกับ SRC นะครับ Crash Bar แหลกท้ายกาดหม้อน้ำกาดไฟหน้า แล้วก็ตีนเป็ดนะครับ เสร็จแล้วโคตรสวยเลย นี่โอ้ยอย่างแจ่มกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะชิวหน้ากันต่อนะ ลุยชิวมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ แพ็คมาซะดีเลย อันนี้ของ ADV 350 นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใช้ละ เดี๋ยวเราส่งคืนพี่เขาไปนะครับ ว้าวใช้ได้ฮะโอเค สวยอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกันนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ดูแน่นขึ้น โอ้โห แบบแน่นเลยอะ เต็มมากครับ แล้วก็เปลี่ยนชิวเรียบร้อยนะครับ ติดสติกเกอร์และเจิมแล้วนะครับ ของแต่งก็มา2ชุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปแต่งของชิ้นต่อไปกันนะครับ และเราก็จะไปแต่งกันต่อนะครับ เอ้า เฮ้ย ฟาโร ไม่ฟาโรอย่าลงเล็บนะเว้ย ดูทำหน้า โอ้โห รถมีตั้งหลายคัน มานั่งอะไรคันนี้เนี่ยฮะ ดูมัน เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะติดฟิล์มกันรอย ขาพักกลางตรงนี้นะครับ ขายืน วันนี้นะครับ ปี๊บเรามาละ เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านน้องฟุกนะครับ พวกฟิล์ม พวกขากลางเนี่ย อยู่ใต้เบาะแล้ว เอามาละ เดี๋ยวเราจะไปติดที่บ้านน้องฟุกทีเดียว และสุดท้ายในวันนี้นะครับ เราก็จะไปติดจอนะครับ Moto Vision นะ เดี๋ยวเราน่าจะเอา X1S นะ เพราะว่าเป็นตัวใหม่ แล้วก็มีกล้องด้วย อะไรเนี่ย โอ้โห เบาะกูเป็นรอยหมด ดีไม่ลงเล็บนะเนี่ย ดูมันทำหน้า ตอนนี้เราก็อยู่แหล่งกบดานของ Baby Biker นะครับ เรากำลังจะมาติดกล่องข้าง แล้วก็ติดปี๊บท้ายนะครับ แล้วรวมถึงเนี่ยเดี๋ยวมาติดพวกฟิล์มกันรอย พวกอะไรพวกนี้ให้หมดเลยทีเดียว ไหนๆก็จอดละนี่ เราติดพักเท้ากลางด้วยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอน้องจัดเซตแป๊บหนึ่ง เราจะได้มาดูอุปกรณ์ทั้งหมดกันว่ามีอะไรในเซตบ้างนะครับ นี้ผมเลือกติดเป็นของแชทนะครับ แชทเทอร่า แชทนะครับ เป็นแบรนด์ของทางสเปนนะครับ จริงๆอ่ะที่ผมไปอิตาลีอ่ะ คนใช้ X เยอะมากนะครับ แล้วเขาก็ใช้แชทด้วย ใช้แชทกันเยอะเหมือนกันที่นู่น ก็ได้มีโอกาสนะครับ เพื่อได้ขี่ไปถึงนู่นนะครับ จริงๆแล้วจุดประสงค์ที่ออกรถใหญ่มานะครับ เพื่อให้มันเดินทางได้ไกลขึ้นด้วย ก็เดี๋ยวไปตามกันดู อาจจะไม่เกิน3ปี หรืออาจจะได้เล่มปุ๊บ ก็อาจจะเดินทางไปนะครับ โอ้โห ในเขาดูอลังการว่ะ งานดีว่ะ
มันติดตั้งเองได้มีคู่มือมีอะไรให้พร้อม
โอเค
ละเอียดมากอะ
สุดยอด
แต่เราไม่ใช้เราเน้นมั่ว
เชื่อแล้วว่าขันรูดทุกตัว อันนี้เล็กใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่
อ๋อ
38 ลิตรอ่ะ
38 ลิตร
ใช่
ขยายได้เท่าไหร่นะ
นี่ต้องลอง
แต่ใหญ่มากอ่ะ
โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้
พี่ก็จะขี่ feel แบบยุโรปหน่อย
เออผมจะเกินแทนนิดนึงแต่ถ้าขี่ไปยุโรปก็ได้อยู่นะ
ขี่ touring ยุโรป มา
ก็ได้อยู่นะ
เออ
ใช่หยิบมาผิดฝั่งสวย
ใช่เหรอ
เออสวยสวยสวยว่ะ
ดูแบบ
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
ดูขี่แล้วรวยอ่ะ
ขี่แล้วรวย
นี่ขี่แล้ว
อะไรนะ
ขี่แล้วรวย
รวย
คือแชทมันดีตรงที่ว่าเรา adapt ได้ว่าจะเอาเป็นแบบเป็นปี๊บไปก็ได้หรือเป็นกระเป๋าก็ได้
เนี่ยเห็นปะมันปลดไวล็อกปลดล็อกง่ายด้วยแต่นี้ไม่ได้ใส่กุญแจ
เออ ถ้าเป็นกระเป๋ามันก็จะบางๆหน่อยเบาๆนะครับแล้วแต่ทริปนะแล้วแต่ทริป
ใช่บางเบา ใช่
ถ้าแบบไปไกลๆต่างประเทศผมว่าเอากล่องพวกนี้ safe กว่า
อันนี้ปลอดภัยด้วยไม่โดนอันนี้เป็นกุญแจพรีเมียมหน่อยพี่
มี โอเค อ๋อ
ถ้าเป็นเทอร่า
แต่ใส่กับแหล่งนี้ได้ใช่ไหม
ใช่คือแฉดอะข้อดีของมันมันจะแบบว่าเนี่ยคุณใส่แฉดปุ๊บคุณสามารถใส่ทุกสินค้าของแฉดได้
ก็คือข้างขวาจะใส่เป็นกระเป๋าข้างซ้ายจะใส่เป็นกล่องก็ได้
ได้ ถ้าพี่ไม่อายคนนะ
โคตรเฟี้ยว มันก็ไม่หนักเท่าไหร่นี่หว่า
ใช่
ติดไปก็ประมาณนี้ เฮ้ยเท่ว่ะเท่เท่งั้นแสดงว่าแชทใบนี้ใส่กับแหลกตัวนี้ได้ดิ
ใส่ได้พี่
อ๋อแจ่มเลย
ใส่ได้ตั้งแต่แหลก150ยัน
อ๋อ
750 ยัน 1,100นี่มันมีตัวล็อกนี่มีของใช่ปะ
อันนี้ฝั่งขวาป่ะ นี่ไง โอ้โห
ไอ้ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยพี่เกมหมวกแพงเงี้ย ก็ใส่ไว้ข้างในได้แล้วก็ล็อกไว้สมมุติว่าหมวก2ใบก็ล็อกไว้
เอ้ย ขยายไซส์ได้ด้วย
ขยายได้ด้วยครับ
โอเค อ๋อเหมือนไอตัวแชท59 58 เออ
ใช่แต่นี้ผมไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวค่อยลองเล่น
อ่ะพี่ลองเล่นดู
โอเคเดี๋ยวค่อยลอง
แล้วเราทำแหละ
ใหญ่มากทุกคน แต่อันนี้มันขยายได้นะแล้วก็หดได้อ่ะอ๋อปลดล็อกสลักแล้วก็ดันเข้าไป
กดล็อกสลัก
อ่ะปลดล็อกนี่ก่อน
เอ๊ะดัน
ดันดันช่วยดันนะ เฮ้ย
เล็กแล้ว
เล็กเลย
นี่มันเพิ่งมาใหม่
อ๋อเพิ่งมาใหม่ด้วย
ใช่เพิ่งมาใหม่
เฟี้ยวว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นี่ โคตรเต็มเลย ดูเต็มมากทุกคน มาลุ้นดูว่า สีเดียวกันหรือเปล่านะ โหสีขาว โฟมโฟมโฟม
ครบดำว่ะ โอ้ยเฟี้ยวเลย
สวย โอ้ ไม่แต่งดีวะสวยดี
ราคาใบเดียวนะอยู่ที่20,000 บาท
ดูเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ยอด
ทุกอย่างพรีเมียมทั้งหมดระบบล็อกคือแน่นหนาการขโมย
เหมือนจะใส่หมวกได้
สองใบเต็ม
สองใบใช่ไหม
ใช่ครับ
น่าจะเต็มใบใบหนึ่งแล้วครึ่งใบใบหนึ่งก็ได้อยู่
อ่าใช่ผมว่าใบใหญ่อะน่าจะได้คิดว่า
เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวค่อย test อีกทีเดี๋ยวขันน็อตถาดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะใส่ละ
อืม ใส่เครื่องนี้แล้ว
เรียบร้อยฮะเป็นรูปเป็นร่างละ อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ก็ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับ อลังการมากแล้วก็ดู มันเท่แล้วก็เต็มขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับตัว Chad 38X นะครับรหัส X นี่ก็คือการขยายแล้วก็หดได้อะไรอย่างงี้นะถ้าตัวไหนมีรหัส X อย่างเงี้ยก็คือมันสามารถขยายความจุได้อีกนะครับแต่ว่าถ้าขยายความจุเนี่ยมันก็จะใหญ่มากๆเลยนะครับแต่ถ้าแบบ ธรรมดาเนี่ยเลยแฮนด์ นิดเดียวนิดเดียว
ถ้าเดินทางต่างประเทศบ่อยอะเหมาะ
ถ้าเดินทางไปต่างประเทศอะผมว่าเหมาะมากเดี๋ยวน่าจะได้มีเห็นเอาคันนี้ออกแน่นอนนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้นะก็ด้านบนเป็น Chad Terra 55 ลิตรของฟุกใบนู้นจะ48นะครับแต่ว่าอันนี้55ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจุดที่ผมจะไปแก้อีกนิดนึงคือเดี๋ยวผมจะเอาถาดนะครับขยับเข้ามาอีกนิดนึงให้มันพอดีประมาณเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไปข้างหลังเยอะไปหน่อยแล้วมันรู้สึกไม่สวยมันห่างกับตัวกล่องไปนิดนึงมันเลยดูแบบ ยังแปลกๆหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรแก้ได้นะครับเดี๋ยวก็ต้องเจาะรูเพิ่มเดี๋ยวเราจะไปติดจอกันต่อนะครับเซตนี้ทั้งหมดเท่าไหร่
รวมแล้วรวม กระเป๋าหน้าถังด้วย49,800 บาท
49,800 บาทเซตนี้ก็เกือบครึ่งแสนครึ่งแสนเลยนะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับที่ Motovision นะครับก็วันนี้น้องฟุกเป็นคนติดตั้งให้นะ
โอ้ใช่ ใช่ครับฟุกน็อตรูด
ฟุกน็อตรูดทุกตัว ตัวไหนไม่รูดไม่ใช่น้องฟุก <laughs> ผมมาอยู่ที่ร้านพี่โมนะครับเคโม เอามาให้ดูเรียกว่าแหลกท้ายเนาะ ตอนแรกเมื่อกี้มันอยู่ข้างหลังนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อยู่ข้างหลังเดี๋ยวจะพยายามเหยียบเข้ามาข้างหน้าเพราะว่ามันน้ำหนักไปทิ้งข้างหลังเกินกว่า ไอ้เหล็กตัวนี้อลูตัวนี้มันฉีกนะครับ เดี๋ยวลองแก้ดูก่อน ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวติด พักขากลางด้วยเลยนะครับ ตรงนี้ สรุปต้องเจาะเพิ่มนะครับนี่ ทำไมงั้นมันจะ ใส่แบบติดด้านหน้าไม่ได้นะครับผมชอบแบบเอาติดด้านหน้านะ เรียบร้อยครับนี่ เปิดปิดง่ายเลยนะดูนะ นี่ดูนะไม่โดนเหมือนจะโดนนะแต่ไม่โดนนี่ แล้วก็อันนี้ให้พี่ที่ร้านติดให้นี่ โอเค เราได้ยืนแล้วนะครับ ก็อุปกรณ์ทุกอย่างเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ อยากได้อะไรลองเข้าไปตามได้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปติดจอกันต่อนะครับ เรามาอยู่ที่ Moto Vision กันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะติดกล้องและจอ CarPlay ให้กับรถเรานะครับ เราจะได้ขี่รถแบบสบายใจนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรนะครับ เราจะได้บันทึกภาพหรือว่าเราใช้วิดีโอที่เราถ่ายติดรถไว้เนี่ย เป็นหลักฐานได้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งสำคัญเลยเอาไว้ดูแผนที่นะครับสำหรับผมเวลาไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะติดตัวไหนกันนะครับ รอบนี้จะเป็นตัว X1S นะครับ ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ตัวนี้ที่ติดกับน้องแดงนะครับ นี่เลย จอแสดงผล 6 นิ้ว แล้วก็รวมเกาะเป็น 7 นะครับ เดี๋ยวผมน่าจะเอาวางไว้ตรงนี้แหละ นี่ตรงนี้ ติดเหมือน ADV 350 เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมเคยรีวิวไว้แล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูได้นะ แล้วก็ถ้าใครจะสั่งก็สั่งทางเพจได้ Motovision เนาะพี่เนาะ
ใช่
แล้วก็ Shopee ก็ได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ครับเสร็จแล้วก็เวลาขี่ก็น่าจะเห็นทั้งสองจอแบบชัดเลยนะครับ ผมว่าจอนี้ใหญ่กว่าจอหน้าปัดรถอีกนะ <laughs> เต็มจอ มีกล้องนะครับ
สไลด์
อ๋อสไลด์นี่เปลี่ยนหน้าจอได้ แล้วก็มี CarPlay Mirror ขึ้นจอได้ด้วยดู YouTube อะไรอย่างนี้ แล้วก็ option อื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ จริงๆผมรีวิวไว้แล้วแหละนะว่าวันนี้เรามาติดคันนี้เพิ่มไปนะครับ ก็ ลงตัวมีคนโทรมาก็กดรับสายตรงนี้ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเอื้อมไปกดบลูทูธละ เรากดเอานิ้วโป้งขยับมาตรงนี้ปุ๊บรับสายได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผมกับ Moto Vision นะฮะ อันนี้ติด X1S มาไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะแต่งอะไรต่อนะครับ ยังไม่เสร็จนะ ตอนนี้ขาดไฟ ขาดไฟสปอตไลท์นะครับ ก็นัดพี่ชิว CVG ไว้เรียบร้อยนะครับ แทบจะครบแล้วนะ เดี๋ยวมีโช้คด้วยนะครับ เป็น Profender นะครับ แล้วก็พรมใต้เบาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมาช่วงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับผม สถานที่ต่อไปที่เราจะมาทำก็คือร้าน CVG Lighting หรือ Motorbike นั่นเองนะครับ ติดตั้งไฟสปอตไลท์ก็เดี๋ยววันนี้ สิ่งที่ผมจะมาทำนะครับก็คือเดี๋ยวจะติดสปอตไลท์คู่หนึ่งเอาไว้ช่วยส่อง ถนนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมสั่งมาแล้ว แต่ว่าของยังไม่มาก็คือ Future Eye นะครับ เป็น X100 เดี๋ยวผมจะติด วางเนี้ย X100 ติดไว้ตรงนี้ แล้วก็นี้คู่หนึ่ง คันนี้ติด 2 คู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยว Future Eye มาติดอีกวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าไฟยังไม่มา อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวคันนี้ผมจะติดตัวที่ชาร์จแบตตัว power outlet นะครับ น่าจะไว้แถวนี้นะครับ แล้วก็พวกสวิตช์ไฟสปอตไลท์น่าจะอยู่ตรงนี้ มีแตรนะครับ เดี๋ยวทำแตรด้วย ประมาณนี้ครับ ไม่น่ามีอะไรละ นี่ชุดรีเลย์ของเราเนาะ กี่ตัววะเนี่ย 3 4 ตัว
สี่
รีเลย์4ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา จัดการติดไฟกันนะครับ เอาละครับ มาถึงมือเราแล้วนะครับ X100 แล้วก็มาถึงมือช่างอีกวันหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรา X100 กันนะครับ แกะกล่องเลยครับ แต่ว่าพิเศษสุดคือผมไปสั่งไอ้นี่มา ให้เขาสกรีนโลโก้ช่องลงไปในไฟด้วย
อ๋อนี่ไง
ใช่
โอ้ยสวยอ่ะ
สวย option มันเยอะมากเลยครับพี่ชิว
ใช่ใช่
แต่ผมอ่ะน่าจะใช้ไม่หมดหรอก เอาแค่แบบ
มันมีไฟเลี้ยวด้วยมีอะไรด้วย
อ๋อมีไฟเลี้ยวพ่วงไปกับตัวไฟ
มันก็วิ่งตามไฟเลี้ยว
อ๋อ พวกขา
accessory ขาทั้งหลาย เก็บดีๆนะ
controller โอ้
ตัวนี้มี controller ตัวนี้ไฟพาร์ทอันนี้ ACC นะ ตัวนี้มีบอก ตัวนี้ high beam ตัวนี้ไฟเลี้ยวมีป่ะ ไม่มีรุ่นนี้ไม่มีไฟเลี้ยว
ไม่มีใช่ไหมโอเค
ไม่เห็นเลยเนี่ย มีแค่ไฟพาร์ทอย่างเดียว ไฟพาร์ทธรรมดากับไฟพาร์ทกระพริบ แล้วก็ ACC
ACC นี่คือไฟหลักใช่ไหม
ACC คือไฟที่เอาไว้ให้สั่งให้ controller ทำงาน
ไฟเดินระบบ
ไฟเดินระบบ ไม่มีอะไร ตัวนี้ไม่มีไฟเลี้ยว
โอเคแล้วจะไปไว้ตรงไหนของรถวะเนี่ย
ข้างขวา
อ๋อข้างขวาโอเค
เหลือที่สุดท้าย
เดี๋ยวที่สุดท้ายแล้ว แล้วก็ห้ามติดเพิ่มมานะ
สำหรับรถที่จะติดไฟเยอะผมหาทางออกแล้ว ข้างขวามีอยู่ข้างเดียวข้างสุดท้ายๆอ่ะ
ออกไปซ่อนไว้ได้
ใช่แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยสอดหลัง สอดใต้เบาะ
อ๋อ
ข้ามไป
เข้าไปเลย
ใช่
โอเค ผมว่าจะเอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้เลย สวยมาก น่าจะเข้าที่เลย โอเค ประมาณนี้แหละ และนี่ก็คือ Xadv เวอร์ชันที่แต่ง เรียกว่าเกือบเสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาไล่กันดูเลย เริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลย ก็จะมี Crash Bar SRC มีทั้งการ์ดไฟหน้าการ์ดหม้อน้ำอยู่ด้านใน ไฟคู่บนนะครับ ก็จะเป็นของ CVG นะครับ รุ่น P84 นะ ตอนที่ลงใต้เนี่ย เราใช้แค่คู่นี้คู่เดียว คือสว่างทั้งถนนมากๆนะครับ แล้วก็ไฟคม ผมยังมองว่าไฟหน้าเองมันยังฟุ้งกว่า ตัวสปอตไลท์เองนะครับ คู่ล่างนะครับจะเป็นไฟของ Future Eye ซึ่งตัว Future Eye ความพิเศษของมันติดโลโก้ถูไถลงไว้ด้วยนะครับ ทั้งตัวไฟแล้วก็สวิตช์นะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับก็เป็นชิวหน้าของ BK อันนี้ก็ตัดลมค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าใส่ไปในทริปที่ขี่ลงใต้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีขาตั้งเป็นตีนเป็ดนะครับ ตีนเป็ดของ SRC แล้วก็จะมี พักกลางนะครับ อันนี้สั่งจาก Shopee ไม่แน่ใจว่าแบรนด์อะไรนะ ข้อดีของมันคือเวลาเราขี่ทางไกลเนี่ย เราเอาขามาวางไว้ตรงนี้คือมันช่วยแบบผ่อนคลายได้ค่อนข้างดีนะครับ ในตำแหน่งนี้นะ จากการวางเท้าตรงนี้นะครับ มาวางเท้าตรงนี้ก็ถือว่าช่วย ได้เยอะมากๆ ด้านหลังก็จะเป็นกล่องแชทนะครับ เป็นแชท 38X นะครับ ตัวนี้มันยืดขยายได้ เดี๋ยวผมให้ดูด้านในกันว่าเป็นยังไงนะ ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นกล่องแชท Terra TR 55นะครับ 55 ตัวนี้จะเป็นกล่อง 55 ลิตรนะครับ เหมือนที่เราใส่น้องลิ้นจี่นะครับ แต่น้องลิ้นจี่จะเป็นแชท48 48 ตัวนั้นจะเป็น 48 ลิตร แต่ว่าตัวนี้ 55 ลิตร ตัว rack ท้ายเนี่ยก็จะเป็น rack ท้ายของ SRC แล้วก็ rack ข้างจะเป็นของแชทหมดเลยนะครับ ใส่ด้วยกันได้เลยพอดี ให้ดูข้างในกล่องตัวแชท 38X นะครับ นี่นะครับ รหัส X เนี่ยน่าจะเป็นรหัสที่มันสามารถแบบ ยืดขยายได้นะครับ ข้างในจะประมาณนี้ เปิดพับลงมา ข้างในโคตรดีเลย มีสายสลิงนะครับ ลังไม่ให้มันแบบ เปิดแบบเขาเรียกอะไร เปิดออกไปจนแบบสลักตรงนี้มันหัก ด้านในมีตาข่ายให้นะ ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะ ที่มันยืดขยายนี่มันทำงี้นะครับ ปลดล็อกนะครับ แล้วก็ยืดออกมาได้ ยืดออกมา ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใหญ่มากนะครับ ถ้าขี่จริงๆผมจะไม่ยืดนะครับ เพราะว่า มันกว้างมาก กว้างขนาดที่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ใบหนึ่งนะ มันเอาไว้ใช้ในกรณีแบบเก็บหมวกกันน็อกเวลาเราไปจอดรถอะไรประมาณนี้สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าเวลาวิ่งจริงๆน่าจะพับกล่องเล็กที่สุดแหละ มันเลยแฮนด์มานิดนึงนะครับ มันค่อนข้างจะมุดง่ายนะ แต่พอขยายปุ๊บมันออกมาเยอะมาก เดี๋ยวเอาไว้สักทริปหนึ่งนะครับ ลองติดกล่องข้างไปดูนะครับ แล้วก็ไปลองขับขี่ดู feeling กันนะว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าทริปที่ผ่านมายังไม่ได้ติดกล่องข้างไปวิ่งนะ และฟังก์ชันการใช้งานการขับขี่ลูกเล่นทั้งหมดก็อยู่บนแฮนด์เราแล้ว จะมีอะไรบ้างก็คือมีหน้าจอนะครับ หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอ ของ Moto Vision X1S เป็น CarPlay นะครับ แล้วก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังในตัว แล้วก็สามารถ mirror พวก YouTube อะไรขึ้นไปได้ด้วยนะ แต่ว่า มันยังฟังเสียงไม่ได้นะครับ ก็คือเราสามารถดูแผนที่ต่างๆในโหมดมอเตอร์ไซค์โดยการ mirror เข้าไปได้ แต่ส่วนมากก็คือเราใช้เป็น CarPlay ปกตินะครับ ใช้การดูของรถยนต์เป็นการแสดงผล เพราะการแสดงผลในโหมดมอเตอร์ไซค์ยังแสดงไม่ได้นะครับ ยังไม่รองรับ และการใช้ CarPlay แบบปกติมันจะกินแบตน้อยกว่าการ mirror screen ขึ้นมาบนหน้าจอด้วย ฟังก์ชันวัดลมยางให้เราด้วยนะครับ ก็คืออยู่บนหน้าจอหมดเลยนะ จอนี้เคยรีวิวไว้แล้ว เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟสปอตไลท์อะไรอยู่ตรงนี้หมดนะครับ อยู่ตรงนี้ครบเลย แล้วก็จะมี ที่ชาร์จแบตมือถือเอาเสียบไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆจะมีขานะครับยังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ และทั้งหมดของรถผมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครสงสัยตรงไหนนะครับ อยากทราบพิกัดของแต่งต่างๆนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ครบนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับของแต่งของผมทั้งหมด ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวจะพาคันนี้ออกทริปเรื่อยๆนะครับผม